ครับ 32,000 เหลือ 23,000 บ่ โอ้ เรียบเลยเนาะ
เป็นบ่เครียด บ่เคยเครียด
โอ้ หัวหล่น หัวหล่น
ใจหายกูภูเขา
เนี่ยเลยอยากได้ 32,000 เขาให้เท่าไหร่ผมถามเนี่ย
เจ้าโห
โอ้
จะให้เดี๋ยวให้ดีล่ะ ให้ยาให้ซื้อบ่จัก แต่ว่ามานั่งนี่ข้าวนึงก็ไปเรื่อย
สีเป็นงวดสาวพี่น้อง
งวดสาว
แถวสี่
เจ้ามันแล้วบ่ได้
3 ปี ถ้าเป็นลูกกระทบนี่ 3 ปีเขาก็จังเป็นสัตว์อยู่นี่พี่น้อง ลูกกระทบ 2 ปีถึง 3 ปีจังเป็นสัตว์ลูกกระทบ แต่ตัวนี้มันเป็นบราห์มันครับ 3 ปีละ เขาธรรมชาติ ประมาณ 150 ครับ 32,000 เขาให้ 26,000 นมสี มีคอมเมนต์มาอยากเบิ่ง อยากเบิ่งแม่ลูก 35,000 ครับ ถ่ายให้เบิ่งจักสองโคมแน่ <laughs> โอ้ย ไหนๆ พี่น้องก็เข้ามาเบิ่งแล้ว เดี๋ยวผมสิถ่ายให้เบิ่ง แม่ลูก 35,000 จักสองโคม นี่ก็ประมาณ 150 ครับ ตัวนี้งัวหยังนี่ ขายแล้วบ่ โอ้ งัวทอง ได้สองเท่าใดนี่ ได้จักหมื่นเด้
นี่บ่
ขายเท่าใด
ท้อง 32 ขายแล้วล่ะ ขาย 30,000
โอ้โห ท้องใหญ่เลยมั้ง
ท้อง 6 เดือน
โอ้ ได้ 30,000 อยู่ ท้อง 6 เดือน 147 48 30,000 ขายแล้ว งาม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  14,000
ตัวละสี่ห้า
14,500 พี่น้อง
29,000
คู่นี้ 29,000 135
ตัวนี้ชุดนี้แล้วเขาสิโทรมา
เออ
เนาะ
มองได้ขายเลยตัวกลางนี่ เว้ากันก่อน เว้ากันก่อนถ่าย
เอาขายแล้ว
ขายกัน 4,000 แล้ว
เอาพี่น้อง 14,500 เดี๋ยวผมสิเอาไว้สม ตัวละ 14,500
พร้อมส่ง
สีแดงเครื่องดำ
คันบ่ให้ส่งเอาตัวละ 4,000 โลด
เอาพี่น้อง 14,500
เว้นแต่นี้แล้ว
นี่ 135 นั่นก็ 135
โอ้ย ตัวละ 30,000 ได้
สองตัวน่ะ 14,500 พี่ โอ้ เบิ่งน้ำไตให้แหน่ เบิ่งน้ำไตให้พี่น้องแหน่ ฮะ ร่มสี่
โอ้ย คันออกโทรทัศน์น่ะ ข้าวเดียวก็ได้ขายหรอก ไปที่เสี่ยวของเจ้า
ประมาณ 14 15 เดือน
50,000 น่ะ ตัวนี้ 95 บ่พอหมื่น ก็บ่ขาย บ่มีกระโดดบ่ได้ขาย
พอซื้อ พอซื้อ นี่ตัวกลางอยู่ ตัวกลางอยู่ พอซื้อ
45 ตัวละ 45 คันเอาเป็นคู่ได้ล่ะ คันเอา
40,000 40,000 สี่กว่า งัวงาม งัวงาม ตัวนี้ตีเป็นแยกลูก โอ้ หันหลังใส่แดดกัน ถ่ายงัวงามให้เบิ่ง โอ้ น้ำออกเลย ถามค่าตัวนี้เนี่ยครับนี่ ถามราคาตัวนี้นี่
ตัวนั้น 52,000 ครับ ตัวละ 52
โอ้ ตัวละ 52
เฮ้ย ไปใส่นอกเสียงเว้ย
งัวงาม งัวงาม 160 เลยครับ หูถึงปากพอดี โอ้โห บ่ได้สมไว้จักตัวเนาะ
ผสมผ่านรอบ
ตัวใดสม ตัวหัวหล่น
แม่น ตัวนี้
ตัวนี้ก็สมกัน
แม่นครับ ตัวสาวทั้งคู่
สมผ่านรอบ อ่ะ นี่เนี่ย ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ 52,000 ครับ
โอ้ 52,000 ทั้งสามเลย
ครับ
โอ้ สมหลอดเนาะ
สมโตครับ
โอ้ สมโตไว้ 52,000 ตัวนี้ 150 ได้อยู่ตัวนี้ โอ้ แดดมันออกอยู่ อื้อหือ งัวงาม งัวงาม ตัวละ 52,000 สองตัวนั้นสมไปแล้ว สมโต ตัวนี้มันแยกลูก ถ่ายงัวงามให้พี่น้องเบิ่ง โอ้ ตัวนี้มันขึ้นเลยเด้พี่น้องนี่ เอาไปสมเลยนี่ ตัวกลางนี่ขึ้นแล้ว
เขานั่น 2,500
ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว เอ้า ให้พี่น้องเบิ่ง สามสาว รายละ 52 แถวสี่
ตัวใหญ่มาขายถืก ตัวน้อยมาขายแพง
บ่ได้ขาย มีแต่สิซื้อเมือ <laughs> มีแต่ซื้อตื่ม เอ้ย เออ ช่วงนี้ราคาน่าซื้อแต่บ่น่าขายปานใด <laughs> นะพี่น้อง ประมาณนี้ล่ะ ซื้อขายยากนัดนี่ หาเต็มเลย ห้าตัว <laughs> งัวเนื้อพี่น้อง
จักบาท ฮะ ไหวหลอดเสร็จเลยครับ
ขายยาก ขายยาก ซื้อขาย
เสร็จแล้วครับ เสร็จหลอด
เออ ตัวละ 20,000 กว่า บ่ได้ขาย มีแต่สิซื้อเมือ <laughs> มีแต่ซื้อตื่ม เอ้ย เออ ช่วงนี้ราคาน่าซื้อแต่บ่น่าขายปานใด <laughs> นะพี่น้อง ประมาณนี้ล่ะ ซื้อขายยากนัดนี่ หาเต็มเลย ห้าตัว